เป็นไงมั่ง
นี่นี่ค่ะ
ไปแก้บนมาเหรอเมื่อวาน
ฮะ
ไปแก้บนมาเหรอ
อ๋อรำแก้บน
ไปโดนอะไรมาเอ่ย
เขาดูสิเขาลงไปอัพในเฟซบุ๊กป่ะ
อัพแล้วนะเมื่อคืนเนี้ยหกรูป
โอเคโอเค น่าเชื่อว่าโพสต์ในเฟซบุ๊กคนจะได้ได้รู้
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
รู้เลย
ได้ข่าวว่าทำงานหนัก
ไม่
ก็เมื่อวานเธอเหนื่อยจังไง
อ๋อเออนึก
เออเหนื่อยจัง มีแบรนด์อยู่ข้างในด้วย
ใคร อ๋อ แบรนด์นี่บอกมีแฟนข้างในด้วยงง
เยอะมากเลย จะจาวจะพ่อไหมน้อง
เห็นรูปพี่กินอาพี่กินไปสุโขทัยยัง
เห็นแล้ว
โอ้โห
ร้อนไหมอะโหกลางแดดเลยอะ
สุดอะ ไอชดาแบบว่าพับหูกินลงมาอย่างนี้เลยอะ
หนักมะ เห็นเขาบอกว่าปกติชฎาหนักเนาะ
มันไม่น่าค่ะแต่ว่ามันเจ็บอะเพราะมันแบบเขาเอาให้พอดีกับตีนผมเราอะแล้วมันก็เหมือนดันหูเราหูเราสูงไงมันก็เลยดันหูเรามา
อ๋อ อืม
ใส่ไปใส่มาปวดขมับจ้า ดึงอะเออมันบีบมันบีบหัว
ผมอยากดูอะ
แต่สวย
ได้ได้รำหลายเหมือนรำหลายหลายชุดสองชุดใช่ไหม
สองชุดสองชุดค่ะ เราก็รำซ้ำๆแล้วก็
อืม
เห็นในกระทู้เออพันเฉลิมไทยมั้งหรือเฉลิมกรุงเนี่ยเขารูปน้องไปลงด้วยรูปที่น้องอัพอ่ะ ที่ใส่ชุดไทยอ่ะ
อืม
ที่ไปรำอ่ะเออมีแต่คนบอกว่า
อ๋อเหรอ
สวย
เอาเขาเอามาจากไหนอ่ะ
ก็จากที่กรีนลงอ่ะ
อ๋อเหรอ เออใช่เกียร์ลงเฟซบุ๊กเองนี่
เออนั่นแหละ
ก็มีคนถ่ายกิ๊กก็เลยขอ วันนั้นกิ๊กไม่มีเวลาถ่ายเลยอ่ะ แบบรีบมากกลัวแบบกลัวจะย้ายอีก location ไม่ทันไง
อ๋อเห็นว่าถ่ายวันแรกอะไรนะวัดช้างล้อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันต่อมาไปวัดใหญ่อะไรวัดใหญ่พระใหญ่อ่ะ
จริงๆวันแรกก็ไปวัดช้างล้อมวัดศรีชุม
อืม
แล้วก็อีกวันวันที่สองไปศรีสัชนาลัย
ใช่
วันที่สามไปศรีสัชนาลัย
เคยไปเที่ยวแถวนั้นชอบมากเลยสวยมากเขาบูรณะแล้วก็แบบว่าดูแลดีอ่ะ
สวยมากอ่ะ แล้ววันที่สี่ ใช่ ก็ดีนะคะฝรั่งเยอะมากแล้ววันอาทิตย์ที่กินลำอ่ะโอ้คนเยอะมากต้องคอยกันคนอ่ะ เยอะมากฝรั่งเอยคนเอยโหเยอะ
เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ก็ลำอยู่หลายรอบมากประมาณห้าหกรอบได้
ยากปะ
สุดอะ
ยากไหม
ตอนแรกยากพอลำได้มันก็ไม่ยากแล้วไง
อืม
เยอะ
มือมือผิด
ไม่เป็นไรหรอกไม่เหมือนใครไงใส่ชุดไม่เหมือนใครรำท่าไหนก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกเนียนเนียน
ไม่แต่ อ๋อเออแต่เขาไม่มีใครรู้จริงๆกินเราผิดอ่ะ ไม่รู้จริงๆที่บอกว่าเราผิดเห็นป่ะผมไม่เห็น
ก็อยู่ตรงกลางไงเขาไม่รู้หรอก
อยู่ข้างหน้าสุดเลยอ่ะ
คนเดียวชุดมันก็ไม่เหมือนใครเขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเป็นท่าของเรา
ตัวเอกไม่รู้หรอก
พอรู้ตอนนี้แหละตอนใส่ชุดอะยาวถึงเลยไปส่งไปส่ง.